สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับ ช่องบ่าวบ้านนอกครับมื้อนี้ เมนูตอนเที่ยงมื้อนี้นะครับปลาช่อนนาลุยสวน ปลาช่อนนาลุยสวนอันนี้ผม บั้งปลาค่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเขาก็จะเอามาทอดครับ ทอดกับน้ำมันร้อนๆให้มันเหลืองๆหอมๆกรอบๆนะครับแล้วก็จะเอา พวกน้ำราดนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำราดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวทอดปลาค่อกันครับตอนนี้ นี่ครับ ลงทอดเรียบร้อยแล้วครับนี่เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งกันว่ามันจะเหลือง เป็นตาแซ่บบ่ ครับผม เสร็จแล้วครับนี่ทอดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับเหลืองๆกรอบๆเป็นตาแซ่บบัดที่นี้เขาก็จะมาเฮ็ดน้ำราดครับผมน้ำราดก็สิมี นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งอุปกรณ์วัสดุที่จะเฮ็ดน้ำราดครับนี่ มี กระเทียมหั่น แล้วก็ใบมะกรูดซอยหอมซอยนี่ ใบอิหยังเขาเอิ้นเนี่ยผักขางน้ำที่บ้านเขาเอิ้น นี่แล้วก็มะนาวบักนาว พริกหั่นตะไคร้ หั่นแล้วก็สิมีพริกตำไว้หนึ่งครับ แล้วก็สิมีอันนี้เป็น น้ำเชื่อมครับน้ำเชื่อมจริงๆต้องใส่น้ำเชื่อมเลยที่นี่ มันบ่มีครับก็เลยเอาน้ำตาล มาละลายน้ำเนาะ แล้วก็มีพริกเผาครับ พริกเผานี่พริกเผาผมใช้พริกเผานี่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะไม่บอกชื่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำราดกันครับผม เนาะนี่ใส่พริกเผาไปครับ ได้ไหมเนาะคนถ่ายให้ก็ พริกเผาจัก ช้อนครึ่งประมาณนี้ ช้อนครึ่งแล้วก็ ใส่ น้ำเชื่อมลงไป นี่โอ้ยน้ำเชื่อมโอ้ยสุดยอดครับนี่ น้ำเชื่อม ใส่ทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้นั่นแหละ นี่ หอมซอย กระเทียมซอยกระเทียมหั่นนะแล้วก็ใบมะกรูดซอยครับเทลงไปหมด อัตราส่วนแล้วแต่มักเลยครับ บ่มีอัตราส่วนที่ตายโตครับผมเนาะ มักแบบใดก็ใส่แบบนั้นนี่ครับ ใบข่างน้ำ มะนาว พริกสด ตะไคร้ใส่ลงไป ผมใส่เบิดนี่แหละ เนาะ โอเค ใส่ลงไป แล้วก็ยังอีก พริกที่เขาตำไว้นี่หน่อยหนึ่ง โอเคใส่ลงไป คนให้มัน โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน นะครับนี่โอ้ยสุดยอดครับผมมาเบิ่ง โอ้โหแบบ
หอมค่ะ
ปลาตัวน้อยหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดไอ้เครื่องราดอย่างหลายเลย บ่เป็นหยังเอากับแบ่งใส่เอา โอเค น้ำปลานะครับ น้ำปลา น้ำปลาสักหน่อย น้ำปลาเนาะ ใส่นี่เข้าไป จะได้หวานเค็มมัน โอ้ สุดยอด โอ้ย เป็นแซ่บนะครับพี่น้อง เป็นตาเผ็ดอีกต่างหากพุ้นล่ะไป ยังอีก ผงชูรส โอ้ ผงนัว ใส่แน่ ผงนัว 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 ใส่สักหน่อย โอเค เป็นตาแซ่บครับ ตาแซ่บ ตาแซ่บหาย ตาแซ่บคัก ชิมแน่ โอ้ กินมาแล้ว พอดีเลยครับพี่น้อง นี่ได้แล้วเรียบร้อย ราดเสร็จแล้วเราก็แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่ครับ โอ้โห นี่สุดยอด เป็นไง โอ้โห พ่อครัวหัวป่าอีหลีว่ะ เราก็ตามด้วยถั่วครับ ถั่ว เราก็ซื้อมานี่แหละ ถั่วนี่ ถั่วนี่ ราดไปเลย โอ้โห คัก คุณ โอ้ เรียบร้อยครับผม นี่ โอ้โห แซ่บ เป็นตาแซ่บครับ มา ขั้นตอนต่อไปคือซิม มาเลยครับ ปลาช่อนลุยสวน เป็นตาแซ่บ ขั้นตอนต่อไปของเราคือการซิมครับ ซิม มา โอ้โห เบิ่ง เครื่องอย่างหลาย <laughs> เครื่องหลายมากเลยครับ เอา คำใหญ่ๆ ปลาช่อนทอดกรอบ นี่ โอ้ย ลุยสวน มา ปึ๊บ ตามด้วยเครื่องสักหน่อย เครื่อง ใส่เครื่องเข้าไป ม่วงในจักหน่อยครับ ม่วง ม่วงอยู่ข้างล่าง ปึ๊บ เต็มปากเต็มคำ หนึ่ง สอง สาม โอ้ แซ่บขนาด จานนี้ 300 กว่าครับ จานนี้ เอา โอเคครับ ยังไงก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผู้บ่าวบ้านนอกครับ สวัสดีครับ อ่ะ ลุย